การนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้อย่างแพร่หลาย ได้เร่งการบูรณาการเครื่องมือและเทคโนโลยีดิจิทัลในอุตสาหกรรมและสถานที่ทำงานต่างๆ รวมถึงสาขาการศึกษา เช่นเดียวกับในสาขาอื่นๆ การศึกษาไม่ได้จำกัดอยู่แค่สถานที่เฉพาะหรือข้อจำกัดด้านเวลาอีกต่อไป ในฐานะผู้ฝึกสอนหรือนักการศึกษา คุณสามารถเลือกที่จะดำเนินโปรแกรมการเรียนรู้ด้วยตนเองออนไลน์ หรือในรูปแบบไฮบริด คุณยังมีตัวเลือกในการเรียกใช้แบบซิงโครนัสหรือแบบอะซิงโครนัส แม้ว่าสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ยืดหยุ่นจะทำให้ผู้เรียนเข้าถึงการศึกษาได้มากขึ้น แต่ก็เพิ่มความต้องการให้คุณจัดการความซับซ้อนของชั้นใหม่เหล่านี้ในด้านต่างๆ เช่น การออกแบบหลักสูตร การมีส่วนร่วมของผู้เรียน และการส่งมอบเนื้อหา การใช้ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ นำเสนอแนวทางที่เป็นนวัตกรรมใหม่ในการนำทางความต้องการเหล่านี้ แทนที่จะออกแบบบทเรียนตั้งแต่เริ่มต้น เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ เช่น Copilot สามารถให้กรอบเริ่มต้นหรือชุดทางเลือกอื่นที่กำหนดได้ด้วยตัวคุณเอง ด้วยการให้แนวทางเฉพาะแก่ Copilot เช่น ผลการเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมาย หรือรูปแบบ คุณสามารถสร้างการออกแบบการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทางการศึกษาของคุณได้ สิ่งนี้ช่วยให้คุณใช้ข้อมูลเชิงลึกที่สร้างสรรค์ของคุณ เพื่อปรับแต่งเนื้อหาที่สร้างโดย เอ ไอ ได้อย่างละเอียด แทนที่จะเริ่มต้นจากศูนย์ ในสภาพแวดล้อมการเรียนรู้แบบไฮบริดและเสมือนจริง คุณจะมีส่วนร่วมในการสนทนาโดยตรงกับผู้เรียนมากขึ้น ดูเหมือนว่าปริมาณข้อมูลอีเมลและการโต้ตอบระหว่างคุณกับผู้เรียน มีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เครื่องมือ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ เช่น Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Copilot สามารถช่วยคุณสรุปอีเมลและร่างการตอบกลับได้ นอกจากนี้ยังสามารถแนะนำประเด็นการอภิปรายและรายการปฏิบัติการแบบเรียลไทม์ระหว่างการฝึกอบรมได้ด้วย ด้วยเครื่องมือ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ คุณสามารถปรับปรุงเนื้อหาที่ได้รับโดยการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถใช้ฟีเจอร์สร้างรูปภาพใน Copilot เพื่อเสริมบทเรียนของคุณด้วยรูปภาพที่สร้างโดย เอ ไอ หรือใช้เพื่อช่วยคุณสร้างบทเรียนที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการด้านการศึกษาของผู้เรียน คุณยังสามารถสั่งให้ Copilot สร้างแบบร่างแบบทดสอบ เพื่อทดสอบทักษะความเข้าใจ การบูรณาการ เอ ไอ เชิงสร้างสรรค์ในการศึกษากำลังเปลี่ยนวิธีการสอนและกระบวนการเรียนรู้ รวมทั้งเปลี่ยนวิธีทำงานในแวดวงการศึกษา โดยการเพิ่มความคิดสร้างสรรค์ ประสิทธิภาพ และทักษะของผู้ฝึกสอน